สวัสดีครับ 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 วันนี้อยู่กับน้องนะญีบนะ อ่า ดูดูน้องยิบทำอะไรวันนี้น้องนะญีบมาทำอะไรเอ่ย
มารีวิวกระป๋องใส่เหรียญ
อ่า มารีวิวกระป๋องใส่เหรียญไหน กระป๋องไหน
อยู่นี่ไง
อ่า อยู่นี่ อันนี้
มันมีสามสี ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาอะไรอะไรอะไรของเธอ <laughs> อะไรของเธออันนี้เป็นกระปุกออมสิน
ฉันก็นับไง
อ่า โอเคนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้จะมารีวิวกระปุกออมสินนะครับ จากร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาทนะครับ โอเคนี่นะครับ อ่านะกระปุกออมสินสวยๆนะครับ อันนี้ได้มาจากร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาทนะครับ เป็นของที่ใช้อยู่แล้วนะอ่าฮะดู อ่านิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยนะครับ แต่นี่ได้มาใหม่สองกระปุกเลยเห็นไหมนี่อ่าน้องนะยิบอันนี้สีอะไร
อันนี้อันนี้สีส้ม
ดูดู อ่าสีส้มเห็นไหมอ่านะครับท่านผู้ชมครับอ่าอันนี้เป็นกระปุกออมสิน
อันนี้สีดำ
อันนี้สีดำนะ
อันนี้สีน้ำเงิน
อันนี้สีน้ำเงินอันนี้
อัน อันนี้สีเขียว
อันนี้สีเขียวนะอ่ากระปุกออมสินสี
เธอ เธอหยิบไม่ทันใจนับล่ะ
ของวันนี้ผมกับน้องนะญีบนะครับ จะมารีวิวกระปุกออมสินนะครับกระปุกออมสินที่ซื้อมาจากร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาทนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็วันก่อนไปซื้อมานะอ่าดูท่านผู้ชมดูอ่าเป็นลายการ์ตูนน่ารักนะครับ อันนี้เป็นของที่ซื้อมาวันก่อนนะครับ ราคา ยี่สิบ บาทนะครับ แต่วันนี้อ่าไปเจอมานะครับร้านยี่สิบบาท
แล้วเราก็ไปซื้อแว่นตาด้วย
อ่าไปซื้อแว่นตาด้วยอันไหนไหนแว่นตาไหนแว่นตา
แว่นตาแล้วก็ใส่แล้วมันก็พิบพิบพิบ
อ่าไฟกระพริบอ่าใส่ดูหน่อย
แล้วเราวงกลมมันจะอยู่ข้างบน
โอ้ตรงไหน อืมหาไม่เจอเอาใส่แว่นตาให้ท่านผู้ชมดูหน่อยนะ
แล้ว
อ่า
ท่อใส่ตอข้ามด้วยมันจะแล้วมันจะกระพริบ
อ๋อคือแบบว่าน้องนี้บอกว่านะครับแว่นตานี้นะครับ มีไฟนะครับ มีแสงกระพริบด้วยตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นอะไรเป็นเหมือนกับหลอดอะไรสักอย่างนะอ่าที่ว่าเขามาอ่า สะบัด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 อย่างนี้นะครับ แล้วก็มันจะเรืองแสงนะอ่าแบบเรืองแสงครับ หลอดเรืองแสงนะ แล้วก็ใสนะครับ แต่ว่าต้องเป็นยามค่ำคืนนะ จึงจะเห็นแสงนะอ่าโอเค อันนี้ก็ได้มาเหมือนกันนะครับ น้องนะยิบบอกเลยนะ อ่าโอเค เดี๋ยววันนี้เรามารีวิว ของกระปุกออมสินกัน
กระปุกออมสิน
เย่ตบมือตบมือก่อนตบมือก่อนอ่าอันนี้นะครับตามที่บอกนะครับ
ตบตบ
อ่าไหนตบมือใหม่เลยปรบมือใหม่ปรบมือ โอเคพร้อมกัน
เตะเตะ
<laughs> ท่านผู้ชมครับอ่าวันนี้ตามที่บอกนะครับ ได้มาวันก่อนนะครับ อันนี้ ยี่สิบ บาทนะครับ แต่ ไปอีกร้านหนึ่งนะครับ ไปอีกร้านหนึ่งครับ ได้มาแบบนี้นะครับอ่าดูราคา แค่สิบ บาทนะครับอ่าเป็นลายหมีนะครับ อ่าเป็นลายน้องหมีนะครับ ก็ไปที่ร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาทมานะครับ และก็นี่ครับได้กระปุกออมสินมาสองกระปุกนะครับอ่าอันนี้นะครับก็เป็นกระปุกเดิมนะครับ กระปุกที่ใช้อยู่เนาะอ่าดูดูลายนะครับ เป็นลายการ์ตูนสวยงามมากนะครับ ท่านผู้ชมดูอ่านะครับ ก็มีช่องหยอดเหรียญอยู่ด้านบนนะครับอ่าดูนะครับ อ่าเป็นลายการ์ตูนนะครับ แล้วก็อ่าอันนี้ก็ซื้อมาจากร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาทนะครับ วันก่อนเนาะอ่าอันนี้สองอันนี้ก็ซื้อมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แต่ว่าไปอีกร้านหนึ่งนะครับ ได้มาแบบนี้นะ เป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าราคาอยู่ที่อ่าสิบ บาทเองท่านผู้ชมดูเห็นไหมอ่าราคาเขียนอยู่นะอ่าที่กระดาษนะสิบ บาทเองท่านผู้ชมอ่าดูมาดูลายนะครับ มาดูลายการ์ตูนที่อ่าอยู่ที่สีส้มนะครับอ่าเป็นลายน้องหมีนะครับอ่าเป็นลายน้องหมีน่ารักมากนะครับท่านผู้ชมดูเห็นไหม อ่าน้องหมีนั่งอยู่บน บนดาวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะอ่าดูเห็นไหมเออน้องหมีนั่งอยู่บนดาว อ่าบนดาวอังคารหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่านดูเห็นไหมมีโลกด้วย อ่ามีโลกด้วยเห็นไหมอ่าสวยงามมากนะเห็นไหมเออดูดูเห็นไหม อ่าน้องหมีน่ารักนะครับ แล้วก็มีช่องหยอดเหรียญอยู่ด้านบนนะครับอ่านะ นี่คือกระปุกแรกนะครับที่ให้ดูกันวันนี้นะ อ่ามาดูกระปุกที่สองนะครับ อ่ากระปุกที่สองนะครับก็เป็น สีอ่าสีดำนะครับอ่าสีดำนะครับ แล้วก็มีรูปน้องหมีนะครับ อ่ากับผองเพื่อนนะครับอยู่ที่ อ่าที่ชายทะเลนะครับเห็นไหมท่านผู้ชมมีลายทะเลอยู่นะครับ แล้วก็มีลายต้นมะพร้าวอยู่มีต้นมะพร้าวอยู่ แล้วก็มีน้องหมีนะครับเล่นห่วงยางอยู่ที่สนามน่าจะเป็นรีสอร์ทนะครับอ่าอ่าตรงนี้เป็นสนามที่รีสอร์ทนะครับ แล้วก็น้องน้องหมีก็เล่นน้ำอยู่ในสระนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหาดทรายนะครับ แล้วก็ชายทะเลเห็นไหมเออนะ อันนี้ก็เป็นลายสวยๆนะครับที่ได้มานะ มารีวิวให้ดูกันนะ และก็ดูนี่ด้านบนมีช่องใส่เหรียญด้วย เหรียญบาทเหรียญสองบาทเหรียญห้าบาท และก็เหรียญสิบบาทก็ใส่ได้นะท่านผู้ชมดูเห็นไหมเออนะอ่าทีนี้นะครับเดี๋ยวมาเปรียบเทียบกับกระปุกก่อนนะครับอ่ากระปุกเก่านะครับอ่าเห็นไหม อ่าแบบนี้นะครับจะเป็นแบบทรงยาวนะครับอ่าก็มาจากร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาทเหมือนกันนะอ่าลายก็แบบนี้นะ อ่าสวยงามทั้งนั้นเลยดูเห็นไหม อ่าและก็สำหรับตัวนี้ก็เป็นแบบสั้นนะอ่าแบบนี้ก็แบบสั้น อ่าเปรียบเทียบกันอีกครั้งหนึ่งนะอ่าของเก่าก็เป็นแบบยาวนะแล้วก็ที่ได้มาใหม่ก็เป็นแบบสั้นแบบนี้นะ อ่านะครับก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเข้ามาชมนะครับ หากถูกใจก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับและก็กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันด้วยนะครับและก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะรับชมคลิปในช่องนะครับที่อัปโหลดลงไปนะครับก่อนใครนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ